หย่า 25 ปีแบ่งสมบัติอดีตสามีให้ลูก คฤหาสน์มาช่า วัฒนพานิช พาลูกชาย กาย นวพลอยู่ด้วย ไม่โสดซะแล้ว สำหรับหนุ่มหล่อ กาย นวพล ลำพูน ลูกชายสุดที่รักคนเดียวของมาช่า วัฒนพานิช กับอดีตสามี หนุ่ย อำพล ลำพูน หลังล่าสุดผู้ใช้งาน Tiktok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปไปดูคอนเสิร์ต 37 ปีอัสนีและวสันต์ ในคลิปสาวสวยได้ซบไหล่หนุ่มกาย พร้อมร้องเพลงตามคอนเสิร์ตไปด้วยกัน มองตากัน จับมือกัน หวานชื่นโรแมนติกสุดๆ นอกจากนี้ก็มีอีกคลิปที่ระบุข้อความบอกว่า พี่กายพามาเชียร์คุณแม่ คุณแม่สวยมาก สวยแบบตะโกน คอนเสิร์ตในรอบปี คือมาเชียร์คุณแม่แฟนเล่นคอนเสิร์ต มาช่า วัฒนพานิช เจ้าตัวได้โพสต์รูปต้นแก้ว ซึ่งปลูกอยู่ในบริเวณบ้านที่กำลังออกดอกสีขาวสวยงามเต็มต้น พร้อมแคปชั่นให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดและวันแม่ที่จะถึง งานนี้เผือกดาราก็ไม่รอช้า ถือโอกาสพาส่องบ้านหลังใหญ่สีขาวของสาวมาช่า หรือคุณแม่คนสวยแถมเซ็กซี่ของน้องกาย นวพล ลำพูน กันซะเลย เห็นแล้วต้องบอกว่าเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เพราะมีต้นไม้ล้อมรอบและดูอบอุ่นสุดๆ อย่ารอช้าตามมาส่องกันเลยดีกว่า เป็นคนชอบทำงานบ้านนะ แต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอก เพราะทำงานกลับถึงบ้านก็เพลียละ แต่ถ้าวันไหนมีเวลาเริ่มทำบ้านทีละก็เรื่องใหญ่ทุกที กะว่าจะทำนิดๆ ไม่รู้ทำไม พอเริ่มทำตรงนึงก็จะเลยไปเรื่อย จนบางวัน 4-5 ชั่วโมงต่อเนื่องไปเลย จนลืมทานข้าวไปก็มี คือทำยันฝ้า ทำทีไม่ต้องทำอีกนานเลย ก็ชอบนะ บ้านสะอาดและสบายใจ ไม่ชอบอะไรรกๆเลย แต่ชอบต้นไม้เยอะๆ ทำไปก็ดูธรรมชาติไป ปลูกต้นไม้ไป กวาดบ้านไป เล่นกับ My Super Dog ทั้ง 3 ตัว อยากให้รู้ว่าชีวิตก็ทำอะไรเองเหมือนกัน แค่บางทีไม่ได้บอก เท่านี้แหละในรูปก็ปนกันหลายวันนะ